นี่ครับ ตัดหญ้าก็ยังไม่เสร็จนะครับ รู้สึก เหนื่อยนะครับ เหนื่อยหายใจไม่ออก นะครับ เดี๋ยวเข้าไปอยู่ในแอร์สักแป๊บหนึ่ง จะน็อกหรือเปล่า ครับแล้วเข้าอยู่ในรถก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ รู้สึก ขัดขัดยังไงก็ไม่รู้นะครับเหงื่อโชกเลยนะครับ โดนผึ้งต่อยตรงนี้ กำลังบวมนะครับวันนี้ไม่รู้ว่าจะบวมมากแค่ไหน นะครับ วันนี้เราก็วิ่งมาประมาณ50 กิโลนะครับ มาตั้งแต่ตี 4:30นะครับ น้ำก็ไม่ได้ ยังไม่ได้ซื้อน้ำโอ้เจอแล้ว เจอแล้วแม่ วันนี้ก็อาจจะตัดไปฝากน้องรุ่งเรืองด้วยนะครับ ถ้าได้เลิกแต่หัววันนะครับถ้าเลิก5 โมง ไปสู้ต่อครับแม่